สวัสดีค่ะ มาพบกับครูวิวในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป ห้า อี พี สิบสาม แล้วนะ อ้าว เออ อ้าว ให้สองนาทีหยิบสมุดสังคมขึ้นมา วันนี้จะบอกว่ามีข่าวดีมาให้สำหรับพวกคุณด้วย เพราะวันนี้มีการแข่งขันชิงเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรของทางโรงเรียนเราด้วยนะจ๊ะ เอาละพร้อมยัง อ้าว ก่อนที่จะเริ่มนะจ๊ะครูขออนุญาตทบทวน อี พี ผ่านๆที่ผ่านมาก่อนนะคะอ้าวครูถาม ถามแล้วถามอีกจนจะหมดแล้วนะจะหมดเทอมแล้วครูถามว่าศาสนาหมายถึงอะไร สุดยอดแย่งกันตอบเกลียวกราวเลยเสียงดังใหญ่โตเลยทีเดียวเชียวศาสนาหมายถึงลัทธิความเชื่อของมนุษย์หรือหลักธรรมเกี่ยวกับบุญบาปนั่นเองนะคะมรดกทางด้านวัฒนธรรมแบ่งออกเป็นกี่ประเภทบีม เออแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทแรกจับต้องสัมผัสได้เป็นมรดกทางด้านรูปธรรมเช่นวัดเจดีย์วิหารต่างๆนะคะต่อมา อีกอันหนึ่งด้านจิตใจนะคะมรดกทางด้านจิตใจได้แก่การไหว้ การปล่อยนกปล่อยปลาแล้วแต่นะจ๊ะจัดไปเกี่ยวกับมีคุณค่าทางจิตใจของเรานั่นเองนะคะต่อมาถามตอบ พระพุทธเจ้านะจ๊ะ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันสำคัญวันอะไรจ๊ะ เออถูกต้องวิสาขบูชานะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเอ้าคราวนี้ครูทบทวนครูถามก่อนศาสดาของศาสนามุศาสนาพุทธคือ พระพุทธเจ้าถูกต้องคัมภีร์ศาสนาพุทธคือ พระไตรปิฎกอุ้ยเธอทำไมเก่งอ่ะเดี๋ยวนี้ดีมากอันที่สองถามต่อศาสดาของศาสนา อิสลามเออเอาอิสลามก่อนคือ อ่า ท่านนบีมูฮัมหมัดถามต่อคัมภีร์ของศาสนาอิสลามล่ะ อัลกุรอานหูชื่นใจจังเลยถามต่อศาสดาของศาสนาคริสต์ ใครใครใคร อ่าพระเยซูถูกต้องแล้วคัมภีร์ของศาสนาคริสต์นะคะ อ่าคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองถามต่อศาสนาใดไม่มีศาสดาแอดแอดศาสนาใดไม่มีศาสดาแอดแอดคำตอบคือ ถูกต้องโลกศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่นับถือเทพเจ้าสามพระองค์เออชูสามนิ้วแล้วครูสามองค์หนึ่งก็คือพระพรหมผู้สร้างโลกพระวิษณุผู้รักษาและพระศิวะคือผู้ทำลายนั่นเองนะจ๊ะคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือคัมภีร์พระเวทนั่นเองเก่งมาก เชื่อมั่นว่าถ้าสอบเมื่อไหร่คุณพร้อมแน่นอนเพราะครูวิวทวนให้แล้วทวนให้อีกนะจ๊ะถามต่อพระไตรปิฎกพระตกบันไดแห่เอ้ามีสามหมวดมีอะไรบ้าง พระวินัยเกี่ยวกับกฎระเบียบวินัยใช่ไหมคะพระสูตรเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนแต่มีเรื่องเล่าชาดกประกอบใช่ไหมคะแล้วก็สามคือพระอภิธรรมคือหลักธรรมคำสอนล้วนๆเลยนะคะชาดกเราเรียนไปสองเรื่องคือจุลเศรษฐีชาดกเกี่ยวกับเรื่องหนูตายใช่ไหมคะเกี่ยวกับสอนเรื่องการว่าเอ้ยใช้ปัญญาให้เกิดเอ่อการหาเงินต่างๆกับอีกอันนึงวันนาโลหะชาดกเสือสิงโตสุนัขจิ้งจอกใช่ไหมคะก็พูดถึงเรื่องการยุยงนะคะไม่หลงเชื่อคำ คนอื่นง่ายๆนะคะโอเคไหมทวนแล้วทวนอีกหลักธรรมต่างๆเรียนไปหมดแล้วนะจ๊ะก็ไปทบทวนเอานะจ๊ะศาสนาพุทธมีทั้ง หลักธรรมแรกในพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่ทุกข์มีสองทุกข์สมุทัยสามสมุทัย นิโรธหนึ่งอันมรรคหนึ่งอันนะมรรคมีแปดข้อใช่ไหมคะมรรคมีองค์แปดแต่ว่า หลักสำคัญของมรรคก็คือหลักมัชฌิมาปฏิปทาคือการเดินทางสายกลางนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะเบญจศีล วี เอส เบญจธรรมเบญจศีลแอดแอดห้ามทำเบญจธรรมให้ทำอันนี้ทวนแล้วนะลูกทวนแล้วทวนอีกนะออกสอบหมดเลยนะคะ ศรัทธาก็คือความเชื่อเหมือนพี่ตูนบอดี้สแลมพูดแล้วพูดอีกใช่ไหมลูกมีสี่ศรัทธาอ่าจำได้หรือเปล่าเออไปทบทวนเอานะคะ แล้วหลักธรรมอะไรของศาสนาอะไรพูดถึงความรักเลยความเอื้อเฟื้อแผ่ความรักต้องให้ศาสนานี้เลยคือ เยี่ยมเยี่ยมให้สองสามเยี่ยมเลยก็คือหลักธรรมของศาสนาคริสต์นั่นเองนะจ๊ะโอเคไหมอ้าวครูทวนให้แล้วครูขออนุญาตทวน อี พี ที่ผ่านมาก่อนนะคะก็คือหน้าที่ชาวพุทธอันนี้ยังไม่ต้องจดนะลูกอันนี้คือการทบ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 ทวนทบทบทบทวนแอบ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 อ้าวหน้าที่ชาวพุทธมีอะไรบ้างเขาบอกว่าการจัดพิธีกรรมแบบเรียบง่ายประหยัดมีประโยชน์และถูกต้องตามหลักศาสนาสี่อันนะจำไม่ได้นะหน้าที่ชาวพุทธคือจัดพิธีกรรมแบบเรียบง่ายประหยัดมีประโยชน์และถูกต้องตามหลักศาสนานะจ๊ะผ่านทวนให้แล้วอ่ะต่อมาพิธีกรรมพิธีกรรมคือแบบแผนหรือแบบอย่างที่สืบทอดกันมาเลยเพื่อส่งเสริมให้เกิดความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนาส่วนพิธีกรรมทางศาสนาก็คือระเบียบแบบแผนที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบทอดกันมานะคะเป็นการส่งเสริมนะคะในเรื่องของพระพุทธศาสนานั่นเอง อ่ะมาต่อถามต่อว่าพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็นสามจำได้หรือเปล่าแบ่งออกเป็นสามประเภทบุญพิธีทานพิธีและกุศลพิธีบุญพิธีแบ่งออกเป็นสองอันก็คือแบบมงคลกับแบบอมงคลใช่ไหมลูกมงคลคืออะไรขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งนะคะ อมงคลคืออะไรพวกงาน ศพนะคะหรือว่าครบรอบร้อยวันของคนตายนะคะนี่คือบุญพิธีนะคะต่อมาทานพิธีคืออะไรการให้ทานการถวายสังฆทานถวายพระไตรจีวรแก่พระสงฆ์ต่างๆนะคะกุศลพิธีคืออะไรการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะนะคะนั่นคือกุศลพิธีนั่นเองอ่ะทวนให้แล้ว วันนี้เรามาขึ้นหัวข้อต่อไป หนูเขียนวันที่ย่อหน้าเส้นแดงแล้วขึ้นว่ามันละยาชาวพุทธหรืออ่านว่ามันญาชาวพุทธก็ได้มันละยาชาวพุทธหรือมันญาชาวพุทธคืออะไรอะครูมันละยามันละยา เธอเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากแล้ววันนี้นะวันนี้นะถ้าเธอทำดีนะเธอได้เงินรางวัลไปและเธอจะได้เกียรติบัตรด้วย นะคะครูบอกแล้ว คนที่ส่งงานครูวันนี้ได้เกียรติบัตรทุกคนแน่นอนเอามาดูเขาบอกว่ามารยาทชาวพุทธหรือหรือมัญญาชาวพุทธคืออะไร คือมารยาทที่ควรปฏิบัติของชาวพุทธนะคะเพื่อแสดงถึงความเรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองอ้าวจดเลยมัญญาชาวพุทธคือมัญญาที่ควรปฏิบัติของชาวพุทธเพื่อแสดงถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองอ้าวสองนาทีไป เออ อ้าวพร้อมยังเสร็จยังน่าจะเสร็จแล้วนะของครูวิวน่าจะเร็วอยู่นะอ้าว อันแรกลูกหนูจดเลยหนูจดเลยว่าข้อที่หนึ่งการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ วันนี้จดน้อยมากแล้ว คุณทำงานวันนี้คุณได้มีแต่ได้กับได้อ้าวบอกเลยได้คะแนนวิชาสังคมได้เกียรติบัตรแถมใครชนะได้เงินรางวัลจากครูวิวไปด้วยเออเอามาดูการไหว้แบบการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะอันแรกนะลูกนะกราบยังไงแบบเบญจางคประดิษฐ์ลูกเขียนเลยนะลูกหนึ่งการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์พร้อมแล้วครูพาไปชมคลิปวิดีโอ
สวัสดีครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการกราบเนี่ยเป็นหนึ่งในการแสดงความเคารพแบบไทยที่สวยงามและก็น่ามอง ซึ่งเราจะใช้การกราบในโอกาสที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับครูจะมาสอนวิธีการกราบ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการแสดงความเคารพแบบไทยกันนะครับ และท่าแรกก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับ โดยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับเป็นการแสดงความเคารพต่อสถาบันพระพุทธศาสนา ทั้งพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์หรือเรียกง่ายๆว่าการกราบพระนะครับ
ต้องกราบสามครั้งนะคะลูก ใช่
โดยอวัยวะทั้ง ห้า ส่วนของเราทั้งหน้าผาก ฝ่ามือทั้งสองข้างจนถึงข้อศอก หัวเข่าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นนะครับ การกราบจะมีด้วยกัน สาม จังหวะนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มนั้นเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้วิธีการนั่งท่าเตรียมของทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงกันก่อนนะครับ ผู้ชายนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองข้างห่างพอประมาณ มือทั้งสองคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เรียกท่านี้ว่าท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิง
อ่าผู้ชายเทพบุตรนะคะ
นั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าราบ
ผู้หญิงเทพธิดา
เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน
เมื่อกี้จอที่มืดไปคือไฟดับนะลูกนะครูก็เลยตัวมืดไปพักหนึ่งเลยนะจ๊ะ
นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน
เป็นวิญญาณไปแล้วเมื่อกี้
เราเรียกท่านี้กันว่าท่าเทพธิดาครับ
อ่าที่
ส่วนการกราบท่านี้จะมีสามจังหวะ
มือชิดนะคะมือชิดมือต้องชิดค่ะ
เรามาดูจังหวะที่หนึ่งหรือที่เรียกว่าอัญชลี
อัญชลี
คือการยกมือขึ้นในท่าประนมมือที่กลางอก นิ้วทั้งสิบแนบชิดติดกันไม่กางศอก จังหวะที่สองเราเรียกว่าวันธนาหรือวันทา
วันทา
คือการยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับค้อมศีรษะลง
มือจะอยู่
ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก
จรดวางคิ้วนะคะอยู่ประมาณตรงหน้าผากวางคิ้วอย่างนี้นะคะ
จังหวะที่สามเรียกว่าอภิวาท
อภิวาทก็คือวางมือ
ให้เด็กๆทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างวางราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองข้าง โดยผู้ชาย
ผู้ชายศอกต่อเข่า
ให้ศอกทั้งสองข้างวางต่อจากเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง
นะคะศอกต่อเข่า ผู้หญิงค่อมเข่า
ส่วนผู้หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อยราบไปกับพื้น
อ่า
หลังไม่โก่งเช่นกันครับ เมื่อกราบครบสามครั้ง เราจะยกตัวขึ้นมาจบที่ท่าวันทา จากนั้นปล่อยมือวางบนหน้าขา และยืดตัวตรงมาอยู่ในท่าเตรียมกราบเหมือนตอนแรกครับ
อัญชลีวันทา อภิวาท นะ อัญชลี วันทา อภิวาท นะ อัญชลี วันทา ตรงนี้ลูกอภิวาท นะ แล้วก็มา อ่าแล้วก็
เอาละครับ ตอนนี้เรามาทวน keyword แบบง่ายๆของการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กันนะครับ
จัดไปเลยค่ะ
อัญชลี
วันทา
วันทา
อภิวาท
อภิวาท แล้วอย่าลืมนะครับว่าอวัยวะทั้งห้าส่วนของเราทั้งหน้าผาก
อ่า
ฝ่ามือจนถึงข้อศอกทั้งสองข้างและหัวเข่าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นนะครับ
ติดพื้น นะคะ ใช่
ถึงจะเป็นการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ที่ถูกต้อง น้องๆก็อย่าลืมไปฝึกแล้วก็นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ
อ่า โอเคนะอ้าวมาอันที่สองหนูขึ้นเลยลูกอันที่สองการไหว้ การไหว้ การไหว้มีสามระดับนะจ๊ะการไหว้มีสามระดับครูวิวขออนุญาตย้ายตัวเองไปอยู่ ตรงนี้ดีกว่าอ่าจะได้ไม่บังเนาะการไหว้มีสามระดับระดับที่หนึ่งไหว้พระ นะคะ หัวแม่มือจะหลดอยู่ระหว่างคิ้ว นะคะอันที่สองไหว้ผู้ใหญ่หรือไหว้ผู้สูงอายุ หัวแม่มืออยู่ตรงปลายจมูกปลายจมูกโอเคไหม ระระดับที่สามคือไหว้เพื่อนด้วยกันนะคะอยู่บริเวณหน้าอกอยู่บริเวณหน้าอกนะคะอยู่บริเวณหน้าอก พระ หัวคิ้วระหว่างคิ้ว ผู้ใหญ่ ปลายจมูกเพื่อน หน้าอกโอเคไหมอ่ะไปดูคลิปกันเลย เดี๋ยววันนี้ใครทำดีนะครูบอกเลย รางวัลไม่ไปไหนเลย
การประนมมือเป็นการแสดงความเคารพ ใช้ในการสวดมนต์ ฟังพระสวดมนต์ ฟังพระธรรมเทศนา ขณะสนทนากับพระภิกษุ รับพรจากผู้ใหญ่ และรับความเคารพจากผู้มีอายุน้อยกว่า โดยการกระพุ่มมือเล็กน้อยให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างชิดกัน ฝ่ามือทั้งสองประกบเสมอกันแนบวางอกปลายนิ้วเฉียงขึ้นพอประมาณ แขนแนบลำตัวไม่กางศอกทั้งชายและหญิงปฏิบัติเช่นเดียวกัน
อันนี้คือการประนมมือนะลูก ประนมมือนะคะต้องมือทั้งสิบนิ้ว ชิดติดกันห้านิ้วแรกชิดให้สองนิ้วประกบกันให้สวยงามไม่ใช่มือห่างนี้ไม่ใช่นะคะ
การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยการประนมมือทั้งสอง
ประนมมือให้สวยนะคะ
ยกขึ้นจรดใบหน้าแบ่งเป็นสามระดับ
อ่ามา
ระดับที่หนึ่งการไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ไหว้พระนะคะ
รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุ
จรด วางคิ้ว
ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว
สวยงาม ผู้หญิงย่อด้วยนะลูกหรือเรียกอย่างว่าถอนสายบัวใช่ไหมคะ
แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้
อ่านะ หัวแม่มือจรดวางคิ้วนะคะไหว้พระไหว้พระวางคิ้วนะคะไหว้พระ
ระดับที่สอง
วางคิ้ว
การไหว้ผู้มีพระคุณ
ไหว้ผู้มีพระคุณ
ผู้มีอายุมาก
ผู้มีพระคุณจมูกจรดจมูก
และผู้ที่เราเคารพนับถือเช่น สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สามการไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือ
อ้าวไหว้ทั่วไปธรรมดาอยู่ตรงนี้พอ
หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย
อกนะฮะ
โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง
อ่า
ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง
อืม
ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก
นะ เออใช่จรดคางเพราะว่า
สำหรับหญิง
มือเราอยู่ตรงนี้เนาะพอเราก้มปุ๊บก็อยู่จะอยู่ตรงคางพอดีเนาะ
ให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว
เออ คาง
แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้
อ่าปลายนิ้วมือจะหลดอยู่ตรงคางนะจ๊ะตอนแรกเริ่มต้นที่อกนะลูกแล้วก็จะหลดอยู่ตรงคางนะคะโอเค อ้าวโอเคไหมนะทั้งชายทั้งหญิงผู้หญิงถอน เออถอนสายบัวนะจ๊ะถอนอะไรดีถอนสายบัวนะจ๊ะไม่ได้ถอนเงินนะจ๊ะอ้าว อันที่ห้าลูกอันสุดท้ายก็คือการกราบศพ กราบศพยังไงกราบศพแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะขั้นแรกทำยังไงก็คือขั้นแรกเก็บมือนะจ๊ะห้องสองน่าจะได้เรียนกับครูอ้อยเนาะครูอ้อยเขาจะแบบว่าครูอ้อยไหว้สวยมากนะคะ เออนะคะอ่ะก็คือจะเป็นการเก็บมือแบบนี้นะคะเก็บมือให้สวยงามก่อนนะคะแล้วก็ท่อนมาเฮ้ยย้ำนะกราบศพ แบมือหรือไม่แบมือ เออเก่งมากกราบศพไม่แบมือนะจ๊ะแต่กราบพระ แบมือโอเคไหมกราบศพไม่แบมือกราบพระแบมืออ้าวปากชมอีกหนึ่งคลิปวิดีโอ
การแสดงความเคารพศพ จะต้องกราบพระพุทธรูปก่อน แล้วจึงทำความเคารพศพ ส่วนการจุดธูปหน้าศพนั้นเป็นเรื่องเฉพาะของลูกหลานหรือศิษยานุศิษย์หรือผู้เคารพนับถือที่ประสงค์จะบูชา การเคารพศพพระ ถ้าเจ้าภาพจัดให้มีการจุดธูปให้จุดสามดอก ชายและหญิงกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง
อันนี้คือไหว้พระเฉยๆก่อนนะ
การเคารพศพบุคคลทั่วไป ทำความเคารพ
อ่านี่ไม่ต้องกราบนะคะ
เช่นเดียวกับตอนที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเป็นศพของผู้ที่มีอายุมากกราบหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นศพผู้ที่มีอายุใกล้เคียงกันไหว้หนึ่งครั้ง
อืม
ถ้าเป็นศพเด็กเพียงยืนสงบหรือนั่งสำรวมครู่หนึ่ง
ไม่เหมือนกันนะเห็นไหมที่ครูบอก
ในกรณีที่ศพได้รับพระราชทานเกียรติยศ ผู้เป็นประธานจุดธูปเทียนที่หน้าพระพุทธรูปและที่หน้าตู้พระธรรม จุดเครื่องทองน้อยที่หน้าศพ แล้วจึงเคารพศพ
อ้าวการกราบศพนะคะคือมือไม่ ต้องแบนะคะถ้าเป็นผู้สูงอายุก็กราบลงไปเลยนะคะถ้าเป็นรุ่นเดียวกันก็ยกมือไหว้ปกติธรรมดานะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กนะศพเด็กก็คือแค่ ยืนไว้อะไรเฉยๆนะคะเห็นไหมลูกการกราบศพมีหลายสเต็ปเหมือนกันนะคะผู้ใหญ่ รุ่นเดียวกันหรือว่า เอ่อเป็นเด็กไปศพเด็กไปนะคะการกราบก็คือกราบปกตินะคะแต่ว่าเอามือทั้งสองข้างค่อมไปกับตรงหัวเข่าไอ้ที่เราเอ่ออยู่เหนือกว่าอีกข้างหนึ่งแค่นั้นเองนะจ๊ะมันจะดูสวยงามนะลูกอุ๊ย จบแล้ววันนี้แทบจะไม่ได้จดอะไรเลยอะใช่ไหมเออดีดีแล้วครูเนาะพักบ้างอะไรบ้างโอเค โอเคโอเคเอ้าการบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะ ทำอยู่สองหัวข้อใหญ่ก็คือหนึ่งการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะกราบให้เหมือนจังหวะเหมือนที่ดูในคลิปเลยนะเอาให้สวยเลยนะสองก็คือการไหว้สามระดับก็คือไหว้พระไหว้ผู้ใหญ่ไหว้เพื่อนนะคะ ฟังนะทำให้เหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะแล้วก็การไหว้สามระดับก็คือไหว้พระไหว้ผู้ใหญ่ไหว้เพื่อน แต่ข่าวดี ข่าวดีจ้ะข่าวดีฉันจะไปอยู่ตรงไหนดีฉันไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะมันเป็นข่าวดี <laughs> เอ้าข่าวดีนะคะก็คือ มันคือการแข่งขันลูกแข่งขันประกวดมารยาทไทยเพราะ คุณจำได้ไหมตอนคุณอยู่ปน้อยๆอ่ะก่อนที่จะขึ้นมาเขาจะมีโครงการใช่ไหมลูกก็คือประกวดมารยาทไทยเพราะว่าใครที่ได้ เออมารยาทไทยเนี่ยได้ที่หนึ่งเนี่ยจะได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งศิลปหัตถกรรมแต่คราวนี้เนื่องจากว่าโควิดศิลปหัตถกรรมก็ยังไม่เปิดนะคะยังไม่มีการแข่งขันใดๆครู ควักเงินตัวเองเลยเออครูอยากทำนะคะก็คือเป็นโครงการมารยาทไทยเหมือนเดิมนี่แหละแต่เป็นการแข่งขันใครชนะเลิศหนึ่งร้อยบาทจะเป็นของคุณพร้อมเกียรติบัตรจากทางโรงเรียน รางวัลที่สองห้าสิบบาทเออเนี่ยครูมีงบน้อยก็เอาตามที่ครูมีนี่แหละพร้อมเกียรติบัตรลำดับสาม สามสิบบาทพร้อมเกียรติบัตรชมเชยสองรางวัลรางวัลละยี่สิบบาทพร้อมเกียรติบัตรนะจ๊ะ ให้ส่งคลิปวิดีโอนะจ๊ะแต่ครูย้ำ นักเรียนที่ส่งคลิปวิดีโอแต่ไม่ติดหนึ่งในสามหรือไม่ได้รางวัลชมเชยไม่ได้นู่นนี่จะได้เกียรติบัตรเหมือนกันคือการเข้าร่วมนะคะ ขอให้ส่งคลิปทุกคนนะจ๊ะเพราะครูอยากเห็น การ ไหว้ที่สวยงามการกราบที่สวยงามวัฒนธรรมไทยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะครูอยากเห็นประเพณีวัฒนธรรมยังอยู่นะสืบต่อไปให้ลูกให้หลานนะคะ สองหัวข้อใหญ่คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กับการไหว้สามระดับนั่นเองครูอัดยังไงอ้าวมา ครูไม่ได้มาว่าครูจะอัดให้ดูแล้วนะแต่ไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดครูมีเวลาครูอาจจะแบบว่าเอ้ยกับครูทุกแจงเดี๋ยวดูก่อน แต่ถ้าไม่มีเวลาก็นั่นแหละตามอัธยาศัยนะคะอ้าว ให้ส่งมาใน Open Chat สังคมนะคะในลิงก์นี้เลยนะคะใน คิว อาร์ Code นี้เลยโดยคุณคลิปวิดีโอใช่ไหม มาถึงคุณจะอัดใช่ไหมคุณก็ดูสถานที่ให้มันดูแบบเออผมพร้อมแล้วครูผมพร้อมแล้ว คุณก็มาเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจุดๆเด็กชายจุดๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับจุดๆทับอะไรเลขที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้ผมจะมา กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ท่าเริ่มต้นนะครับอ่าพร้อมคุณก็บอกว่าท่าที่หนึ่งเฮ้ยใครตัดคลิปวิดีโอได้ตัดนะครูอนุญาตโอเคป่ะเอาให้แม่งเอาให้มันแจ่มๆไปเลยโอเคป่ะอ่ะคุณก็เริ่มเลยอัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาทไม่ต้องรีบทำทำช้าๆจะสวยมาก ครูจะให้ครูคนไหนมาตัดสินรู้ไหมครูวิวครูทุบแจงครูโม ครูโบครูเฟิร์นครูมุกทุกคนเลย ให้มาช่วยกันตัดสิน นะคะเราจะได้ไม่ลำเอียงเพราะเราจะได้ไม่มีอคติอ่า เห็นไหมครูโยงเข้าไปหลักธรรมอคติสี่แล้วเห็นเปล่าอคติคือความลำเอียงใช่เปล่าเออเป็นไงสุดยอดปะอ่าต่อมาไว้พอจบการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์แล้วก็บอกว่าต่อไป หนูหรือผมจะมาไหว้ สามระดับเริ่มจากท่าแรกการไหว้พระ ก็เริ่มสวย ไหว้พระอ่าเสร็จปุ๊บยืนตรงเสร็จก็บอกว่า ระดับที่สองไหว้ผู้ใหญ่ อ่า ต่อมาระดับที่สามไหว้เพื่อน อ่า แล้วคุณพอคุณไหว้ทุกอย่างอะไรเสร็จเรียบร้อยกราบเรียบร้อยเสร็จคุณก็บอกว่า ขอจบ การ ประกวดมารยาทไทยเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับอ่ะจบหนึ่งคลิปวิดีโอโอเคไหมถ้าใครแบบอุ้ยครูผมอายผมแบบอย่างงู้นอย่างงี้คุยกันส่วนตัวแต่คุณต้องเข้ากลุ่ม Open Chat ก่อนนะโอเคไหมเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะมีบอกประกาศแล้วก็ให้คุณทำนะคะให้แบบดีนะตัดต่อให้ดีนะแล้วเดี๋ยวครูขอเดี๋ยวครูจะกำหนดว่าให้ส่งภายในวันไหนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยืดยาวไปนะคะโอเคไหม ใครส่ง มีเกียรติบัตรแล้วอ่า คุณไม่ได้เสียอะไรเลยคุณได้ทั้งเกียรติบัตรได้ทั้งคะแนนในวิชาสังคมโอเคนะส่งกันมาเยอะๆนะจ๊ะอ่ะครูวิวลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายวันนี้สดน้อยอยู่นะ สวัสดีค่ะ